มีการเหยียดเชื้อชาติจริงไหมคะ
มีแต่พี่เหยียดเขา <laughs> ไม่ใช่พูดเล่นว่า
<laughs>
<laughs> ก็อันเนี้ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าการไปอยู่เมืองใหญ่ดีกว่า
ยังไงครับ
เพราะว่าเมืองใหญ่ความหลากหลายมันเยอะ
อืม
เพราะความหลากหลายมันเยอะการเหยียดมันน้อยลงอะในความรู้สึกพี่นะอยู่เมืองใหญ่ไม่ค่อยโดนนะด้วยความที่แบบคนที่เหมือนเราแม่งเยอะมากอะยิ่งถ้าเมืองอย่างซานฟราน LA อย่างเงี้ย
ครับ
คนหัวดำเอเชียเยอะกว่าอีกนะ
<chuckles>
เขาอยู่กันตรงนั้นน่ะคนจีนอะไรคือเขามาตั้งแต่บรรพบุรุษอะไรแล้วอ่ะก็คือการว่า
อา
คนหน้าเหมือนเราอ่ะเยอะกว่าคนที่แบบเป็นฝรั่งอีกอ่ะ
อ๋อ <chuckles>
<laughs> มันก็เลยไม่ค่อยโดนเหยียดอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือเลือกไปเมืองที่มัน <laughs> ใหญ่ๆหน่อยอ่ะอ๋อแล้วก็คนเอเชียคือถ้าพอไปอยู่เมืองใหญ่อ่ะ เขาจะไม่เหยียดแบบแต่เขาจะมองว่าแบบว่าไอ้พวกเอเชียเนี่ยแม่งเก่ง
เก่ง
<laughs> เก่งเลขเก่งคำนวณอะไรเงี้ยเก่งวิชาการอะไรเงี้ย
โอ้โฮ อ๋อ
มันก็เป็นเรื่องดีนะพี่ว่า <laughs> ในกรณีหนึ่งอ่ะ